สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ The Friendship Podcast Radio เพื่อนเสียงธรรม Podcast ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยค่ะ เป็นเรื่องที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี จนไม่เคยได้หยุดคิดจริง ๆ จัง ๆ สักที
ใช่เลยครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากเลย ทั้งบทความทั้งแก่นคำสอนจากพระไตรปิฎกเลย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันวนอยู่กับคำถามใหญ่ข้อหนึ่งที่ว่า การที่เราเกิดในครอบครัวชาวพุทธ เข้าวัดทำบุญตามประเพณี หรือแค่มีชื่อในทะเบียนบ้านว่าเป็นพุทธสิ่งเหล่านี้มันเพียงพอแล้วหรือยังที่จะบอกว่าเราเป็นชาวพุทธจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นป้ายที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า ลึกลงไปใต้ป้ายนั้นน่ะ แก่นแท้ของความเป็นพุทธคืออะไรกันแน่ วันนี้เราคงไม่ได้มาตัดสินใครนะคะ แต่จะมาลองแกะรอยหาคำตอบจากต้นทางเลย ก็คือจากคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงจากพระสูตรต่างๆ ที่เราได้รับข้อมูลมาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าคำสอนดั้งเดิมจริง ๆ กับวัฒนธรรมที่เราปฏิบัติกันอยู่ทุกวันนี้ มันสอดคล้องหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง เพื่อให้เราได้คำตอบกับตัวเองในท้ายที่สุดครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อยากชวนย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลย ในสมัยพุทธกาลนะคะภาพของการเป็นชาวพุทธนี่มันเป็นยังไงอะคะเหมือนทุกวันนี้ไหมที่แบบเกิดมาก็เป็นเลย
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าภาพในสมัยพุทธกาลนี้แตกต่างจากปัจจุบันเรียกว่าสิ้นเชิงเลยก็ได้ครับ การเป็นชาวพุทธในยุคนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเกิดในดินแดนพุทธหรือว่ามีพ่อแม่เป็นชาวพุทธเลย แต่หัวใจของมันคือการเลือกที่จะเข้ามาสู่คำสอนด้วยความเข้าใจ แล้วก็ความสมัครใจของตัวเองล้วนๆเลยครับ
อ๋อ หมายความว่ามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจของแต่ละคนเลย ไม่ใช่การสืบทอดทางสายเลือด
ถูกต้องครับ ถ้าเราไปดูในพุทธประวัติเนี่ย พระองค์เสด็จไปโปรดผู้คนหลากหลายกลุ่มมาก ตั้งแต่กษัตริย์ พราหมณ์ ไปจนถึงคนที่สังคมมองว่าอยู่วรรณะต่ำสุด หรือแม้แต่มหาโจรอย่างองคุลิมาน พระองค์ไม่เคยถามเลยนะครับว่าใครมีเชื้อชาติอะไร หรือเคยนับถืออะไรมาก่อน แต่พระองค์จะทรงแสดงธรรมให้เขาได้รู้เอง เห็นเองด้วยปัญญาของเขาเอง หัวใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการยอมรับในคำสอนผ่านการไตร่ตรอง ไม่ใช่การเป็นตามทะเบียนบ้าน หรือตามบรรพบุรุษ
พอพูดถึงเรื่องการไตร่ตรองด้วยตัวเอง มันก็นำมาสู่ประเด็นที่ดิฉันว่าน่าจะกระทบใจใครหลายคนมากที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องความเชื่อ ในบรรดาข้อมูลที่เราได้มา มีพระสูตรหนึ่งที่โดดเด่นมากในเรื่องนี้ก็คือกาลามสูตร
ใช่ครับ กาลามสูตร หรือถ้าเรียกให้ถูกตามพระไตรปิฎกก็คือเกสปุตตสูตร พระสูตรนี้ถือเป็นเหมือนกฎบัตรแห่งเสรีภาพทางความคิดเลยก็ว่าได้ครับ คือเรื่องมันเกิดจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่เมืองของชาวกาลามะ แล้วพวกเขาก็มาปรึกษาด้วยความสับสน เขาบอกว่าเนี่ยมีครูมีเจ้าลัทธิต่างๆ ผ่านมาที่เมืองเยอะมากเลย แต่ละคนก็บอกว่าคำสอนของตัวเองดีที่สุด ของคนอื่นผิดหมด จนพวกเขาไม่รู้จะเชื่อใครดี
ฟังดูคุ้นๆนะคะ เหมือนยุคข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันเลยที่มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมเต็มไปหมด แล้วพระองค์ทรงให้ทางออกกับพวกเขายังไงคะ บอกให้เชื่อพระองค์แทนหรือเปล่า
ตรงกันข้ามเลยครับ พระองค์ไม่ได้บอกให้เชื่อพระองค์ แต่กลับทรงวางหลักการแห่งการพิจารณาไว้ 10 ข้อที่ น่าทึ่งมาก หรือที่เราเรียกกันว่าหลักการอย่าเพิ่งเชื่อ
โอเคค่ะ มาลองเจาะลึกตรงนี้กันหน่อยดีกว่า 10 ข้อนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ ข้อแรก ๆ จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของการรับข้อมูลจากภายนอก เช่น อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามๆกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นเขาทำสืบต่อกันมาเป็นประเพณี หรืออย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นแค่ข่าวลือ
แค่ 3 ข้อแรกนี่ก็เหมือนเป็นการตั้งคำถามกับวิถีปฏิบัติทางวัฒนธรรมส่วนใหญ่ที่เราทำกันอยู่เลยนะคะ คือเราทำเพราะเราเห็นปู่ย่าตายายทำมา เราก็ทำตามโดยที่อาจจะไม่ได้เคยตั้งคำถาม
ใช่ครับ แล้วมันลึกไปกว่านั้นอีก กลุ่มต่อมาคือการตั้งคำถามกับการใช้เหตุผลของเราเอง อย่างเช่น อย่าเพิ่งเชื่อเพราะอ้างอิงตำรา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะใช้ตรรกะคิดเอาเอง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะการอนุมานคาดคะเน หรือแม้กระทั่ง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะมันฟังดูเข้าท่า ตรงกับความคิดเห็นที่เรามีอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะคะ ข้อที่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะอ้างตำราเนี่ย หมายถึงแม้กระทั่งพระไตรปิฎกด้วยหรือเปล่าคะ แล้วยังมีการเตือนไม่ให้เชื่อตรรกะหรือความคิดของตัวเองอีก แบบนี้มันสุดขั้วมากเลยนะคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ ใช่ครับ ในบริบทนั้นคือการเตือนว่าอย่าสักแต่ว่าเชื่อ เพียงเพราะมันถูกเขียนไว้ในคัมภีร์หรือตำราใด ๆ และที่สำคัญกว่านั้น คือการเตือนให้เราเท่าทันอคติของตัวเอง ที่มักจะเอนเอียงไปเชื่อสิ่งที่ตรงกับความเห็นของเราอยู่แล้ว
งั้นกลุ่มสุดท้ายล่ะคะ
กลุ่มสุดท้ายนี่คือที่สุดเลยครับ คือเรื่องของความน่าเชื่อถือของผู้พูด ท่านสอนว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะผู้พูดดูน่าเชื่อถือ และข้อสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดคือ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าสมณะหรือครูผู้นี้เป็นครูของเรา
โห นั่นหมายความว่าพระพุทธเจ้ากำลังบอกชาวกาลามะว่า แม้แต่เราเองก็อย่าเพิ่งเชื่อ อย่างนั้นหรอคะ นี่คือการมอบอิสระทางความคิดให้กับผู้ฟังอย่างสมบูรณ์แบบเลย แล้วถ้าไม่ให้เชื่อสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แล้วจะให้ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจล่ะคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะนี่คือหัวใจของกาลามสูตรเลย พระองค์ไม่ได้ทิ้งให้ผู้ฟังสับสน แต่ทรงชี้ทางออกที่ชัดเจนมาก โดยตรัสว่า เมื่อใดที่ท่านทั้งหลายพึงรู้ได้ด้วยตนเอง ว่าธรรมะเหล่านี้เป็นสิ่งไม่ดี เป็นอกุศล มีโทษ ผู้รู้ติเตียน และเมื่อนำไปปฏิบัติแล้ว ก็นำไปสู่ความทุกข์ เมื่อนั้นแหละท่านทั้งหลายควรละสิ่งเหล่านั้นเสีย แต่ในทางกลับกัน ถ้าท่านรู้ได้ด้วยตนเองว่า ธรรมะเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นกุศล ไม่มีโทษ ผู้รู้สรรเสริญ และเมื่อนำไปปฏิบัติแล้วนำไปสู่ประโยชน์สุข เมื่อนั้นท่านจึงค่อยยอมรับและนำไปปฏิบัติ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสุดท้ายแล้วเกณฑ์ตัดสินไม่ได้อยู่ที่แหล่งข้อมูลหรือความน่าเชื่อถือของใคร แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ของการกระทำนั้นๆ เมื่อเรานำมาปฏิบัติกับตัวเองแล้ว มันนำไปสู่ความทุกข์หรือความสุข นี่มันเหมือนการทดลองทางวิทยาศาสตร์กับชีวิตของตัวเองเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากผู้เชื่อมาเป็นผู้พิสูจน์ ซึ่งนี่คือจุดที่น่าจะทำให้เรากลับมาทบทวนวิธีปฏิบัติหลาย ๆ อย่างในวัฒนธรรมของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ ว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่นั้น เราเคยนำเกณฑ์นี้มาพิจารณาด้วยตัวเองจริง ๆ หรือไม่ หรือเราทำไปเพราะว่าเขาทำกันมาเท่านั้น
โอเคค่ะ พอพระองค์บอกว่าเราต้องพิสูจน์หรือรู้ด้วยตนเอง มันก็เกิดคำถามใหญ่ตามมาทันทีเลยค่ะ ว่าแล้วจะพิสูจน์อย่างไรล่ะคะ ห้องทดลองสำหรับการทดลองนี้หน้าตาเป็นแบบไหน พระองค์ได้ให้เครื่องมือหรือวิธีการไว้ไหมคะ
คำถามนี้ตรงประเด็นมากครับ เพราะพระองค์ได้ให้เครื่องมือและคู่มือการปฏิบัติที่ชัดเจนที่สุดไว้แล้วในมหาสติปัฏฐานสูตรครับ ในพระสูตรนี้พระองค์ตรัสไว้อย่างหนักแน่นเลยว่า นี่คือเอกายนมรรคหรือหนทางสายเอกที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์หมดจดและดับทุกข์ได้จริง
หนทางสายเอก ฟังดูสำคัญมากเลยนะคะ แล้วแก่นของการปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานนี่คืออะไรคะ มันซับซ้อนไหม
จริง ๆ แล้วแก่นของมันเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ คือการมีสติรู้ทันสภาวะที่เกิดขึ้นกับกายและใจของเราในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่การไปทำพิธีกรรมที่ไหนเลย แต่คือการทำงานกับตัวเองตรงนี้เดี๋ยวนี้ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ฐานหลักๆ 1. คือ กายานุปัสสนา คือการมีสติรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ว่ากำลังเดิน ยืนนั่ง หรือนอน จะเห็นว่ามันคือการกลับมารู้สึกตัวกับสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุด ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ แค่รู้ว่ากำลังหายใจหรือกำลังเดิน นี่ถือเป็นการปฏิบัติแล้วเหรอคะ มันฟังดู ง่ายเกินไปนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ มันฟังดูง่าย แต่การทำอย่างต่อเนื่องนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ ส่วนฐานที่ 2 คือเวทนานุปัสสนา คือการมีสติรู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ แค่รู้ตามที่เป็นจริงโดยไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ ฐานที่ 3 คือจิตตานุปัสสนา คือรู้ทันสภาวะของจิตใจ เช่น รู้ว่าตอนนี้จิตมีราคะ จิตมีโทสะ หรือจิตกำลังสงบ และสุดท้ายธรรมานุปัสสนา คือรู้ทันสภาวะธรรมต่างๆ ที่ปรากฏในใจ เช่นความคิดฟุ้งซ่าน หรือการเห็นการเกิดดับของสิ่งต่างๆ
ฟังดูแล้วทั้งหมดคือการทำงานกับภายในของตัวเองล้วนๆเลย ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องภายนอกอย่างการสร้างวัตถุหรือการทำบุญในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และในสัลเลขสูตรก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นนี้ให้ชัดขึ้นอีก โดยสอนเรื่องการขัดเกลา ซึ่งหมายถึงการขัดเกลากิเลสภายในใจ เช่นความโกรธ ความริษยา ความตระหนี่ ไม่ใช่การไปบำเพ็ญพรตหรือทรมานร่างกายภายนอกเลย นี่คือแก่นแท้ของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ ชีวิตประจำวันของเราใกล้เคียงกับการฝึกรู้ทันกายและใจแบบนี้มากน้อยแค่ไหน หรือเรามักจะเน้นไปที่กิจกรรมภายนอกเป็นหลักมากกว่ากัน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเหมือนเป็นการท้าทายความคิดของเราว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่แค่อีเวนท์ที่ทำเป็นครั้งคราว แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำกับตัวเองตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกัน ดิฉันก็เจออีกประเด็นที่น่าสนใจมากในข้อมูลที่เราได้มาค่ะ คือแม้แต่คนที่ศึกษาธรรมะ ท่องพระสูตรได้ ก็อาจจะไม่ได้เป็นชาวพุทธที่ถูกต้องเสมอไป
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้อันตรายมาก และพระพุทธองค์ก็ทรงเตือนไว้ในอลคัททูปมาสูตร หรือสูตรที่อุปมาด้วยอสรพิษ เป็นเรื่องราวของภิกษุรูปหนึ่งชื่ออริ t ะที่ท่านตีความคำสอนผิดๆ พระองค์จึงทรงตักเตือนด้วยอุปมาเรื่องการจับงูผิดวิธีครับ
การจับงูผิดวิธีเป็นยังไงคะ
พระองค์เปรียบเทียบว่า คนที่เรียนธรรมะไปเพียงเพื่อต้องการเอาไปโต้เถียงข่มคนอื่น หรือเพื่อชื่อเสียง แต่ไม่ได้นำมาปฏิบัติเพื่อละคลายกิเลสของตัวเอง ก็เหมือนกับคนที่อยากได้งูพิษ แต่กลับไปจับที่ลำตัวหรือที่หาง ผลสุดท้ายคืออะไรครับ
ก็โดนงูแว้งกัดเอาสิคะ
ถูกต้องครับ ก็จะถูกงูนั้นกัดจนถึงแก่ความตายหรือทุกปางตาย ธรรมะที่เรียนมาอย่างผิวเผิน หรือเรียนด้วยเจตนาที่ไม่ถูกต้อง จึงให้โทษได้เช่นกัน ส่วนการเรียนที่ถูกต้องก็เหมือนคนฉลาดที่ใช้ไม้กดที่หัวงูให้แน่นก่อน แล้วค่อยจับทำให้ควบคุมงูได้ ไม่เกิดอันตราย คือเมื่อเรียนธรรมะแล้ว ต้องพิจารณาเนื้อความด้วยปัญญา แล้วน้อมนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อลดละกิเลสของตนเอง
โห เป็นอุปมาที่เห็นภาพและน่ากลัวมากเลยค่ะ แสดงว่าความรู้ทางธรรมก็เป็นดาบสองคมได้
ใช่ครับ และในพระสูตรเดียวกันนี้ พระองค์ยังทรงแสดงอีกอุปมาหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก คืออุปมาเรื่องแพข้ามฟาก พระองค์สอนว่า ธรรมะทั้งหลายเป็นเหมือนแพที่เราใช้ข้ามจากฝั่งที่เต็มไปด้วยอันตราย คือสังสารวัฏไปสู่ฝั่งที่ปลอดภัยคือนิพพาน เมื่อข้ามถึงฝั่งแล้ว คนฉลาดก็ย่อมจะวางแพนั้นไว้ ไม่ได้คิดจะแบกแพนั้นต่อไปให้หนัก
ว้าว นี่เป็นแนวคิดที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ มันเหมือนกับการบอกว่า แม้แต่ตัวคำสอนเองก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวกูของกู แต่เป็นเพียงเครื่องมือเพื่อความหลุดพ้นเท่านั้น การยึดติดกับความรู้ทางธรรมก็กลายเป็นกับดักได้เหมือนกัน
นั่นคือหัวใจของมันเลยครับ เป็นการเตือนไม่ให้เรายึดติดแม้กระทั่งในสิ่งที่ดีที่สุด
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะคะว่า พุทธศาสนาในฐานะคำสอน มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือการดับทุกข์ภายใน ผ่านการพิสูจน์และปฏิบัติด้วยตนเอง ในขณะที่วัฒนธรรมพุทธในสังคมไทย ก็ทำหน้าที่สร้างอัตลักษณ์ สร้างความสัมพันธ์ในชุมชน ผ่านประเพณีต่างๆ ซึ่งก็มีข้อดีในแง่สังคมนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายอะไร
ใช่ครับ ดังนั้นคำถามสำคัญจึงไม่ใช่การไปตัดสินว่าใครเป็นพุทธแท้หรือไม่แท้ แต่เป็นการชวนให้เราทุกคนกลับมาสำรวจตัวเอง ผมอยากจะลองชวนตั้งคำถามปลายเปิดดูนะครับว่า ถ้าสมมติพรุ่งนี้ไม่มีใครบนโลกบอกว่าเราเป็นชาวพุทธ เราจะยังสนใจหรือปฏิบัติธรรมะข้อไหนอยู่บ้าง หรือถ้าเราตัดพิธีกรรมและประเพณีที่เราทำตามๆกันมาออกไปทั้งหมด จะเหลือธรรมะอะไรไว้กับชีวิตของเราจริง ๆ
เป็นคำถามที่ต้องใช้เวลาใคร่ครวญเลยค่ะ แต่ดิฉันเชื่อว่ามีอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนอาจจะคิดในใจ คือ แล้วถ้าเราไม่รู้ไม่สนใจเรื่องลึกซึ้งเหล่านี้เลย ใช้ชีวิตแบบพุทธตามประเพณีไปเรื่อยๆ มันจะเป็นอะไรไหมคะ
ถ้าอ้างอิงจากพระสูตรที่เราคุยกันมา ก็มีความเสี่ยงอยู่2อย่างครับ 1 คือจากอลกัตทุปมสูตร การไม่ศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้ ก็มีความเสี่ยงที่เราจะจับงูผิดทาง คืออาจตีความคำสอนผิดๆจนเกิดโทษกับตัวเองโดยไม่รู้ตัว และ 2 จากกาลามสูตร การทำตามๆกันไปโดยไม่พิจารณา ก็อาจทำให้เราทำสิ่งที่เป็นอกุศล โดยไม่รู้ตัว ซึ่งผลของมันในทางพุทธศาสนาก็คือความทุกข์ครับ ดังนั้นการศึกษาเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง จึงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขของตัวเราเองเป็นสำคัญที่สุดครับ
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ
ถ้าจะให้สรุปแก่นของเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันกลับไปจบที่หลักการสำคัญข้อหนึ่ง ที่เปรียบเหมือนหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยคือ โอวาทปาติโมกข์ ท่านสรุปไว้สั้นๆ แต่ครอบคลุมทั้งหมดว่า สัพพปาปัสสะอะกรณัง คือการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา คือการทำกุศลให้ถึงพร้อม และสจิตตปริโยทปนัง คือการทำจิตของตนให้ผ่องใส และปิดท้ายว่า เอตัมพุทธานัง ศาสนัง ซึ่งแปลว่า นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ทุกอย่างกลับมาอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาและใจของเราเองล้วนๆเลย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับป้ายชื่อหรือทะเบียนบ้านที่เราเกิดมาเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
สุดท้ายแล้วการเป็นชาวพุทธอาจไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปที่ใครจะมาบอกเราได้ แต่เป็นคำถามที่เราต้องตอบด้วยการดำเนินชีวิตของตัวเองว่า เราอยากเป็นชาวพุทธในความหมายแบบไหน
และผมขอฝากเกล็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ จากพระไตรปิฎกไว้ทิ้งท้ายนะครับ ในมหาปฐานสูตรมีการกล่าวถึงการเดินทางด้วยฤทธิ์หรืออิทธิของพระภิกษุและพระพุทธเจ้า ซึ่งแสดงถึงสภาวะจิตที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยม โดยมีข้อความตอนหนึ่งที่น่าอัศจรรย์ใจมากครับ กล่าวว่า พระพุทธองค์ หายไปจากควงต้นราชศาลานั้น ไปปรากฏในเหล่าเทพชั้นอวิหาอย่างรวดเร็ว เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออก หรือคู้แขนเข้าฉะนั้น นี่คือภาพสะท้อนพลังของจิตที่ถูกพัฒนาแล้วตามแนวทางที่พระองค์ทรงสอนไว้ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัตินั่นเองครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวและแง่คิดดีๆ ที่ทำให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเองในวันนี้มากค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ